จะไปเที่ยวตลาดนะคะ
ไหนราพันเซลเธอไปเที่ยวไหนอะ
หนูจะไปโรงแรมหนูจะไปโรงแรมแต่ก่อนที่หนูจะไปโรงแรมหนูจะไปซื้อขนมเยอะแยะในตลาด
เหรอจ๊ะ
ในเซเว่นกัน
อ๋อจะขี่กวางไปเหรอจ๊ะ
ใช่
มาเลยจ้าขี่กวางมาเลย ไปด้วยกันกับราพันเซลเลยจ้า อ้าว ราพันเซล เอ้าราพันเซล
อะไรคะ
เราจะไปเซเว่นเหรอจ๊ะ
จ้าอยู่ตรงนู้นเป็น
จะไปซื้ออะไรจ๊ะราพันเซล
อุ้มไปค่ะ
ราพันเซลเอ้าพี่จีด้าอุ้มราพันเซลละ คนนู้นล่ะ คนนู้นทำอะไรอยู่คะ
เขาจะไปตลาดด้วย มาไปตลาด เราหยุดเล่นได้แล้ว
bye bye ซื้อขนมมาฝากด้วยนะ bye bye ค่ะ bye bye ค่ะเดี๋ยว bye bye ก่อนเพด้า bye bye ค่ะ bye bye
มาแล้วค่ะ
bye bye
มาแล้วจ้า
อ๋อซื้อขนมอะไรมาคะ ขนมลาของป้าจุลีเหรอ อร่อยไหมคะ ขอกินหน่อยค่ะ อร่อยจังเลยขอบคุณนะราพันเซล and พี่จีด้า
อยากกินของจริงเลย
เดี๋ยวเรามาแกะขนมกินนั่นนะคะงั้นนะ วันนี้เราไปก่อนนะบ๊ายบายพี่จีด้าบ๊ายบายลูก
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ